โพรงนี่ใหญ่มาก อยู่ในบ่อพัก น้ำ สิ่งที่ต่อซีเมนต์ วัดหันอาศัยอยู่ตัวแม่ผึ้งมากับหันมันอาศัยอยู่นี่
เป็นผึ้งที่ว่ารังใหญ่ขนาด
ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนวัดปาดูและวัดเกิดเมิน ปาท่านผู้ชมมาในหมู่บ้าน ก็เพื่อมาดูผึ้งที่อาศัยอยู่ต่ำแถวในหมู่บ้าน ซึ่งก็ผึ้งจะไม่มีที่อาศัยอยู่ ก็จะอยู่ตามซอก เพดานหรือว่า ซอก ประตูอย่างต่างๆแต่นี่อยู่ในบ่อ ผึ้งโพรงนี่ใหญ่มาก อยู่ในบ่อพัก น้ำ สิ่งที่ต่อซีเมนต์ วัดหันอาศัยอยู่ตัวแม่ผึ้งมากับหันมันอาศัยอยู่นี่ เหมือนละแล้วก็ มี ผึ้งงานที่นักตัวจะหันว่า ในบ่อซีเมนต์ก็จะมีความร้อนนัก แม่ผึ้งก็จะต้องได้ ระบายความร้อนออกมาด้วยกัน ก็คือปีก ก็ หันว่ามีพือปีกอยู่เป็น สาวสามสิบตัว แม่ผึ้งงานก็พยายามจะ ระบายความร้อนออกมา ก็เป็นโพรงใหญ่ ว่าก็จะพยายามจะ เอาโพรงมาตั้งหล่อไว้อยู่ หล่อเพื่อว่าโพรงเอ่อเพิ่งผึ้งอาจจะขยายพันธุ์หรือว่าเพิ่มนางพญาขึ้นมา ในบ่อพักน้ำ ก็ใหญ่มาก ก็ตามธรรมชาติของผึ้ง ก็จะอยู่อาศัยตามโพรงต่างๆแต่ว่าในบ้านในหมู่บ้านอาจจะไม่มีโพรง ที่เหมาะสมผึ้งก็เลยอาศัยอยู่ไปเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูแหม แหมโพรงหนึ่งก็ใหญ่ขนาดเหมือนกัน อยู่ใน ท่อซีเมนต์เหมือนกันแต่เป็นหอเจ้าตี่ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู
วันนี้วัดจะพามาดู ผึ้งที่อยู่ บริเวณหอเจ้าตี่
เดี๋ยวกินเบียร์ย่อมแต่ต้อง
ที่ใจต่อซีเมนต์
เดี๋ยวมันจะชนกัน
ในการแข่งขันก็จะมีผึ้งมาอาศัยอยู่
น้อยมาขายอย่างไว้บอก ที่มันรู้จะตุ่มไปเจอหนังขายที่มันคือว่าจะตุ่มตาน้องส้มไหนมา
เป็นผึ้งที่ว่ารังใหญ่ขนาด
ไอ้พวกอย่างน่ะ
ในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนก็จะมามีโพรงตามตามธรรมชาติ ที่ผึ้งได้อยู่ผึ้งก็เลยมาอาศัยอยู่ตามต่อซีเมนต์ หรือว่าตู้ลำโพงต่างๆภายในหมู่บ้าน ตรงนี้ใหญ่มาก
ขอบคุณเนื่องจากว่าในหมู่บ้านยังมีดอกลำไยหรือว่าดอกไม้ต่างๆผึ้งได้หาน้ำหวานผึ้งก็เลยชอบอยู่อาศัยแล้วก็ในหมู่บ้านก็จะมีการพ่นยาฆ่าแมลงอย่างสักต่อใดผึ้งก็เลยชอบอาศัย และอย่างหนึ่งก็มีความร่มรื่นแล้วก็มีแหล่งน้ำให้ผึ้งได้กินตัวเพราะว่าในหมู่บ้านก็จะมีแหล่งน้ำที่บ่ขาดน้ำว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจะนอกจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินยังได้เหี่ยวก็ดีขอขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดโดยวัดก็ต้องขอขอบคุณจัดหนักครับ